สวัสดีครับคุณคุณวาคุณสุภชัยครับก็ไม่ต้องเครียดนะเพราะว่ายังไงดัชนีตลาดทรัพย์ก็อยู่ที่หนึ่งสามแปดศูนย์
ครับสวัสดีครับ ครับ
ยังไปพันสี่ไม่ได้แล้ว
อือฮึ
ถึงยังไงก็ตามขณะนี้เนี่ยตลาดหุ้นในเอเชียทั้งหมดเนี่ยนะครับออสเตรเลียลงไปสิบสี่ครับญี่ปุ่นนั้นลงไปสามสิบเอ็ดนะครับเกาหลีลงไปยี่สิบแปดเพราะนั้นตลาดยังเป็นลักษณะของการอ่อนตัวอยู่นะครับเพราะนั้นสภาพตลาดเป็นลักษณะการแกว่งในแง่ของการ
ครับ
SET Index ทาง ASL มองจุดรับที่สำคัญอยู่ที่ประมาณหนึ่งสามแปดศูนย์นะครับแนวต้าน
อือฮึ
หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวหุ้นครับอันนี้น่าสนใจ หุ้นตัวแรกนั้นเป็นหุ้น CPN ครับเป็นหุ้นที่มีลักษณะการทางเทคนิคเนี่ยเขาบอกว่า ขยับเส้น trend line ขึ้นไปนะฮะสามารถทะลุผ่านระดับ trend line ในขาลงได้นะครับแล้วก็ตัดขึ้นมาที่ระดับราคาหุ้น หกสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ตังค์หรือ หกสิบห้า บาทแนวต้านผ่านพ้นมาแล้วเนี่ยถ้าทะลุผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยไปถึงระดับ หกสิบเจ็ด บาทถึง เจ็ดสิบ บาทได้เลยเป็นหุ้นเด่นมากครับวันนี้ต้องยอมรับว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นเด่นมากนะครับจุดรับที่สำคัญครับ หกสิบสอง บาท หกสิบสาม บาทครับ
ครับ
ตัวต่อมาเป็นหุ้นคาราบาวครับเป็นหุ้นลักษณะของการแกว่ง เมื่อกี้นี้นั่งคำนวณในแง่ของงบแล้วเนี่ยถ้าจะต่ำสุดจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ ตังค์หรือ หกสิบห้า บาทนะครับ
อือฮึ
แต่ในสัญญาณในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าทะลุผ่านระดับ เจ็ดสิบสอง บาทขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบห้า บาทเป็นเป้าหมายครับแล้วก็ตัวที่ระดับอีกการหนึ่งคือ เจ็ดสิบเจ็ด บาทครับตัว BEM ครับเป็นหุ้นที่ เพื่อนนักลงทุนอาจจะไม่ได้จับตานะแต่หุ้นรถไฟฟ้าเนี่ย BEM นี่ถือว่าเก่งเก่งมากๆนะฮะเก่งมากๆทะลุผ่านระดับขึ้นมาถึง เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์ครับแนวต้าน แปด บาทเป็นเป้าหมายนะครับจุดรับที่สำคัญนั้นอยู่ที่ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ครับ OR ครับ มีเรื่องหลายเรื่องที่เข้ามานะฮะวันนี้ OR เนี่ยผมคิดว่าทะลุผ่านแนวรับที่ระดับ
อือฮึ
สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์เนี่ยคงเป็นแนวรับที่สำคัญ
อืม
ในขณะที่แนวต้านที่ระดับ สิบเก้าบาทห้าสิบ นะฮะทะลุผ่านไปได้ได้ ยี่สิบ บาทครับตัวสุดท้ายเป็น จี ซี PTTGC นั้นราคาหุ้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะนั้น
อือฮึ
ถ้าจะขยับขึ้นไปเล่นที่แนวต้านที่ระดับ สามสิบเก้าบาทสี่สิบ บาทวางขายอย่างเดียวครับไม่ซื้อเพิ่มนะครับตอนนี้ทนดูไปก่อนนะครับถ้าอยากจะซื้อเพิ่มไปหาแนวรับที่ระดับ
อืม
สามสิบห้า บาทเป็นแนวรับสำคัญครับตรงนั้นให้หลุดกันไปอยู่ระดับ สามสิบหก บาท สามสิบห้า บาทถึงจะเป็นแนวรับครับภาพตลาดนั้นเป็นภาพตลาดนะ SET เนี่ยจะออกด้านข้างมาโดยตลอดครับหวังว่าวันนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคนที่คุยกันทั้งหมดเนี่ยเรื่องอัตราดอกเบี้ยจุดสองห้าเนี่ยจะลดลงได้จริงไหมถ้าลดลงได้จริงประเด็นอันนี้จะทำให้
อือฮึ อือฮึ
ปริมาณการซื้อขาย ความมั่นใจความต้องการเข้าสู่ตลาดจะเพิ่มมากขึ้นครับอย่างไรก็ตามนะครับตัวปริมาณการซื้อขายเป็นตัวแรงกดดันนะครับเพราะนั้นดูปริมาณการซื้อขายให้ดีถ้าปริมาณการซื้อขายไม่มาหุ้นยังไปไหนไม่ได้ครับทั้งสองท่านครับผม
อืมอืมนะครับเอนะครับเอมันมีอีกส่วนหนึ่งครับธีมเรื่องของผลประกอบการออกมาบ้างฮะหลายๆบริษัทออกมาหลายทยอยออกมาเนี่ยมีตัวไหนที่ดูแล้ว
ครับผม อืม
เตะตาบ้างฮะคุณ สุเชษฐ์ครับ
เตะตาเป็นหุ้นไฟฟ้าฮะ
ไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
ยังไงก็ยังรักกัฟอยู่นะฮะเป็นหุ้นไฟฟ้าครับยังเตะตาอยู่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมีเรื่องแปลกอันหนึ่งก็คือหุ้น
เออ ครับ
ที ยู ฮะ
อ่าฮะใช่
ผมคิดว่า ที ยู เนี่ยนะฮะที่เขาขาดทุนแต่จ่ายเงินปันผลนะนั่นหมายว่าการขาดทุนเนี่ยตัดรอบไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ที ยู ครั้งนี้ปันผลออกมาเนี่ยจะส่งผลทำให้ตัวระดับราคาหุ้นเขาเนี่ยได้รับความนิยมขึ้นนะครับลองดูครับระดับราคา
อืม
สิบเจ็ด บาทจะได้เป้าหมายของ ที ยู เขาหรือเปล่านะครับแต่ผลการงานมีลักษณะการแกว่งผลการงานนี้ออกมาต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ามีลักษณะอ่อนตัวในหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ อืม
นะครับในกลุ่มโรงพยาบาลยังไม่เห็นชัดนะครับแต่ในกลุ่มของอาหารเนี่ยหมวดอาหารเนี่ยนะครับยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวครับผมว่าการท่องเที่ยว
อืม
ที่ภาครัฐพยายามที่จะนำเสนอเรื่องต่างๆเข้ามาอาจจะส่งผลทำให้ตัวการท่องเที่ยวดีขึ้นครับลองจับตาดู บี เอ นะฮะ บีเอ
อืม
นะฮะค่อนข้างเด่น BEM เด่นฮะ บี เอ เด่นนะครับในขณะที่กลุ่มของโรงพยาบาลตัว B สามตัวครับ บี ซี เอส บี ดี เอ็ม เอส บำรุงราษฎร์เป็นตัวเด่นครับในขณะที่ตัวของ ไอ ซี ที หนีไม่พ้นครับนะครับ
อืม
Advance เด่นมากครับในแง่ของ
อืม
Advance Advance น่าสนใจมากนะครับ Advance เนี่ยระดับราคาตรงเนี้ยโอ้โหจ่ายดีเวเดนแล้วนะฮะประมาณห้าบาทใช่ไหมสี่บาทนะฮะตัดสี่บาทลงไป
อืม อืม สี่บาทหกสิบเอ็ดครับ อืม
นะฮะก็จากสองร้อยยี่สิบตัดสี่บาทเหลือสองร้อยสิบหกลงต่ำกว่าสองร้อยสิบหกครับเพราะฉะนั้นถ้าดีดกลับระหว่างสองร้อยเก้าไปถึงสองร้อยสิบหกเนี่ยกำไรแล้วเนี่ยยังได้ดีเวเดนขึ้นไปที่สองร้อยยี่สิบได้เนี่ยผมว่า
อืม อืม
ราคาหุ้น Advance เนี่ยน่าสนใจมากครับสำหรับเช้านี้ครับผมครับ
อืมครับผมครับ
เอาละครับพี่สุเชษฐ์กราบขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ